โอเค ไปข้อที่7ข้อที่7ข้อที่7จะเห็นว่า เฮ้ย มันเป็น A intersect กับ B แล้วก็ complement แล้วไปลบกับ C ขั้นตอนในการหา คุณต้องหาอะไรก่อน คุณต้องหา A intersect B ก่อนนะขั้นตอนในการหาทำเป็นขั้นตอน A intersect B ได้อะไร A intersect B ได้อะไร เหมือนเคยทำยัง A intersect B เหมือนหาแล้วนะ เราก็เอามาใช้ได้เลยนะ เราไม่ต้องไปหาซ้ำ A intersect B มันจะได้เป็น5 7 15ใช่ไหมในข้อ4นะ5 7 5 7 15นะครับ เราก็มาใส่เลย5 7 15โอเคเราขอเขียนไหม5 7 15โอเค อันนี้นะครับ คือที่ A intersect กับ B นะ A intersect กับ B แต่โจทย์ เขาบอกว่าให้เอามันไปทำมาอีก เอามันไป complement ครับ เอามันไป complement นะครับ ตัวนี้นักเรียนต้องระวังให้ดี เอาไป complement นะครับ การ complement คือการที่ไม่เอาตัวมันเอง ไม่เอาตัวมันเองนะครับ ดังนั้นถ้าเขาบอกว่าให้เอา A intersect B เป็น complement แสดงว่าเราจะไม่เอา5 7 15ครับ ที่เหลือเราต้องเขียนทั้งหมดนะครับ ที่อยู่ในเอกภพสัมพัทธ์ แล้วเอกภพสัมพัทธ์ของเราเนี่ยมันคือเลขอะไรครับ เลข1ถึง20นะครับ ดังนั้นเราจะ เขียน1ถึง20เลย แต่ไม่เขียนเลข5เลข7แล้วก็15ครับ ที่เหลือเราเขียนเลยครับ จะเยอะหน่อยนะ แต่เราก็เขียนหน่อยช้าๆปึ๊บ ไม่เกินความสามารถเราแน่นอนการเขียน นี่ครับ จบแล้วเห็นไหม ดังนั้นเขาบอกว่าให้เอาตัวเนี้ยที่เราเขียนจบเนี่ยไปลบกับเซต C ครับ เราไปเขียนก่อนว่าเซต C มีเลขอะไรบ้าง เซต C นี่เขียนบ่อยมากเลยนะ แต่ครูจำไม่ได้สักทีว่ามีเลขอะไรบ้าง <laughs> มีอะไรบ้าง1 3 5 7 15 19 20 1 3 5 7 10 10 15 20ไหม 15 19 20 15 19 20ถ้าจะผิดก็ผิดตรงที่ว่าเราเขียนมาไม่ครบเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวขอโทษทวนทีหนึ่งนักเรียนคอยดูด้วยนะ โอเคถูกนะ ก็จะได้มาเป็นตัวนี้นะครับ สิ่งที่ยากคือเราต้องทำเราแบบระมัดระวังมากว่าเลขมันเยอะนะครับ โอเคคำตอบสุดท้ายนะ คำตอบสุดท้ายคือ A intersect กับ B แล้วก็ complement แล้วก็ไปลบกับ C ครับ จะเหลือเลขอะไรบ้าง โอเค เราก็บอกว่าเราก็รู้ว่าเฮ้ยเราเอาเฉพาะที่เป็น A intersect B แล้ว complement ไม่เอาที่เหมือนกับ C เราก็ไปตัดทิ้งครับ ไปตัดเลขอะไรทิ้งบ้างครับ ที่มันเหมือนกับ C ตัดเลข1ทิ้ง เลข3ตัดทิ้ง เลข ไม่มีใช่ไหม15ไม่มี20ตัดทิ้ง แล้วก็20ตัดทิ้งโอเค ที่เหลือเราก็เขียนอะไร เขียนให้หมดนะครับ เยอะหน่อยเยอะหน่อยนะครับ เขียนให้หมดเลยก็จะมีตั้งแต่เลขอะไรครับ เลข2เลข4เลข6เลข8เลข9 10 11 2 3 14 15 16 10ไปสุด10 15ไม่มี14 16 17 18นะครับ เขียนเลยนะครับ นี่คือคำตอบ2 4 6 8 9 10 11 12 13 14แล้วครูก็ไม่พอจนได้14 16ขออนุญาตตอบบรรทัด2นะ17 18โอเคหมด ก็ปิด จบด้วยปีกาปิดครับ นี่นะ นี่คือคำตอบ โอเค โอเคมาได้อีกสักข้อหนึ่งได้อีกสักข้อหนึ่ง